สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขณะนี้กำลังรอฟุตบอลพรีเมียร์ลีก คู่ลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์อยู่นะครับ สำหรับคู่อิปสวิชแล้วก็อาร์เซนอลแหมก็นำห่างไปแล้ว สองศูนย์ อาร์เซนอลนำอิปสวิชห่างไปแล้ว สองศูนย์ ก็ รถแห่อย่าพึ่งครับรถแห่อย่าพึ่งอย่าพึ่งสตาร์ทเครื่อง เอาให้ชนะเลสเตอร์ก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ย้อนกลับมาดูไทยลีกหนึ่งบ้านเรานะครับนัดรองสุดท้ายครับนัดรองสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้บุรีรัมย์เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ได้นะครับเนื่องจากไปแพ้ให้กับ ราชบุรี เอฟ ซี ไปสามประตูต่อสองก็ทำให้ เดี๋ยวยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน ว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะไปเจอกับหนองบัวพิชยะวันนี้ไปแพ้การท่าเรือตกชั้นเรียบร้อยแล้วหนองบัวอย่างเป็นทางการแล้วแต้มไม่พอละ เองไปเจอ ที่ช้างอารีนาเนี่ยก็ บุรีรัมย์จะว่ายังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนี่เกิดพลิกล็อกมาก็วุ่นเลยนะครับเนี่ย ส่วน วันนี้นะครับ ส่วนวันนี้มีแข่งขันกันทั้งหมดสี่คู่ดังต่อไปนี้นะครับระยองนะครับถล่ม จงอาง พยองนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดไปสี่ประตูต่อศูนย์ให้ไม่มีผลอะไรเพราะว่า ระยองก็ไม่ตกชั้นนะครับโอ้ยอดเยี่ยมมากเลยครับอ่า ส่วนขอนแก่นก็ตกชั้นไปเรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้วแหละ หนองบัวพิชยานะครับตามขอนแก่นไปอีกหนึ่งทีม แพ้การท่าเรือวันนี้เป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับก็ทำให้ ตกชั้นไปอย่างเป็นทางการละ คู่ที่สามนะครับอุทัยธานีนะครับเปิดบ้านเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ราชสีมานะครับสวัสดิ์แคสนะครับ เสมอกับพีทีประจวบไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ทำให้ผลการแข่งขันทั้งหมดตารางการแข่งขันทั้งหมดเป็นดังต่อไปนี้นะครับสีเขียวนะยังต้องเบียดกันอยู่นะครับที่หนึ่งกับที่สองนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยแข่งยี่สิบเก้าชนะยี่สิบเอ็ดเสมอสี่แพ้สี่มีหกสิบเจ็ดแต้มนะครับ นำแบงคอกยูไนเต็ดอยู่แค่แต้มเดียวนะครับ ซึ่ง แต้มเดียวเนี่ย ไม่แน่ใจว่าทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาจะให้ไปแข่งพร้อมๆกันหรือเปล่าบุรีรัมย์เนี่ย ติดแข่ง เอ ซี แอล นะครับถ้วยใหญ่ของเอเชียอยู่นะครับก็ ถูกเลื่อนไปวันที่สามสิบนะครับสิ้นเดือนเมษายนนะครับ ส่วนแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ย จะพบกับประจวบในวันที่ยี่สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยเวลา สิบแปดนาฬิกาเนี่ย จริงๆแล้วมีความเห็นว่านะครับส่วนตัวนะครับมีความเห็นว่าให้เลื่อนไปพร้อมๆกันเถอะอ้าวเลื่อนได้ วันที่สามสิบพร้อมๆกันทั้งสองคู่ครับจะได้เกิดความ มันนะครับยุติธรรมในยุติธรรมอยู่แล้วแหละแต่ว่าเกิดความมันในอารมณ์ ของแฟนบอลนะครับ เพราะว่าที่ไหนที่ไหนเขาก็ให้แข่ง พร้อมๆกันนะครับเอาแค่สองคู่เลยครับให้ไปแข่งพร้อมๆกันก็คือประจวบแล้วก็ แบงคอกนะไปเตะพร้อมๆกับคู่บุรีรัมย์แล้วก็หนองบัวนะครับวันที่ สามสิบ เมษายนซะอะไรมานี้เพื่อเกิดความ เร้าใจแล้วก็เกิดความเป็นธรรม อย่างยิ่งอ่าก็ ฝากให้ทาง สมาคมฟุตบอลไทยแล้วก็ พรีเมียร์ลีก ของไทยนะครับไทยลีกของไทยนะ ตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับยังพอมีเวลานะครับ อันดับที่สามคือ บี จี ปทุมครับไม่มีผลอะไรแล้วนอกจากลุ้นไปเตะ ถ้วย เอ ซี แอล จะ เอ ซี แอล ใหญ่หรือ เอ ซี แอล เราก็ว่ากันไปนะครับมีอยู่ห้าสิบสองแต้มนะครับ อันดับที่สี่คือราชบุรีนะครับผู้ที่คว่ำบุรีรัมย์ไป เมื่อวานเนี่ยครับมีอยู่สี่สิบเก้าแต้มอยู่อันดับที่สี่ตามด้วยการท่าเรือนะครับสี่สิบห้าแต้มนะครับ อันดับที่หกคือ พี ที ประจวบนะครับวันนี้ทำได้เสมอนะครับก็ไม่มีอะไรก็ก็ ผลงานเข้าเป้านะครับทางโค้ชเตี้ยนะครับอืมเนี่ยต้องอย่างเงี้ยโค้ชเตี้ยมา แหมก็ถือว่าสุดยอดนะครับสี่สิบสี่แต้มนะครับอันดับหกอยู่ณขณะนี้ ตามด้วยเมืองทองนะครับเก็บได้หนึ่งแต้มครับนะจากอุทัยธานีครับอยู่ที่เจ็ดนะครับ อันดับที่แปดคืออุทัยธานีนะครับ มีอยู่สามสิบหกแต้มเท่ากับลำพูนวอริเออร์แล้วก็เชียงรายยูไนเต็ดนะครับลำพูนวอริเออร์กามาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วอ่า bye bye ครับสองปีครึ่งขอบคุณมากๆนะ ให้เดาสักนิดนึงก็น่าจะมาแถวแถวแพทสเตเดียมนั่นแหละเดาไว้ก่อนก็แล้วกัน น่าจะมาคุมการท่าเรือหรือเปล่านะก็รอรอว่ากันอีกทีนึงนะครับติดตามข่าวยังไม่มีใครทราบนะตอนนี้ อันดับที่สิบเอ็ดสุโขทัยนะครับสามสิบห้าแต้มระยอง เอฟ ซี สามสิบสองแต้มเท่ากับนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับสามสิบสองแต้มครับรอดตกชั้นนะครับคือระยองแล้วก็นครราชสีมาแล้วก็หนองบัวเนี่ย ขึ้นขึ้นชั้นมาจากไทยลีกสองนะครับ ก็อยู่รอดปลอดภัยสองทีมก็คือระยอง เอฟ ซี แล้วก็สวัสดิ์แคสนะครับอยู่รอดปลอดภัยเลยส่วนหนองบัวพิชยะ กลับไปสู่ไทยลีกสอง เช่นเดิมนะครับฤดูกาลหน้านะครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก ขีดสีเหลืองไว้ให้นะครับตกชั้นไปไทยลีกสองในฤดูกาลหน้าอย่างเป็น มั่นเป็นเหมาะเรียบร้อยละอืม ก็เหลือวันที่ สามสิบแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่จะว่ายังไงก็เดี๋ยวติดตามรับชมอีกทีนึงแล้วว่าจะเตะพร้อมกันหรือเปล่า หากไม่เตะพร้อมกันมันก็ แบงคอกก็ต้องพยายามเอาชนะประจวบให้ได้ก่อนนะครับที่ทิน สามอ่าวสเตเดียมเนี่ยโอ้โหอย่าไปใกล้เขาเลยนะครับเนี่ยโค้ชเตี้ยสุดปังเลยครับที่นั่นนะฮะ ก็ไม่สามารถเอาชนะประจวบได้ หลายทีมเลยครับว่างั้นเถอะถ้าถ้า ถ้าประจวบเป็นเจ้าบ้านเนี่ยประจวบจะเก็บสามแต้มได้ตลอดเลยนะครับอืมขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยก็ก็คือแต้มเดียว ดังนั้น มีทางเดียวครับแบงคอกต้องชนะไว้ก่อนนะครับเพื่อให้แต้มเป็นหกสิบเก้าแต้มนำ กดบุรีรัมย์ไว้ก่อนถึงแม้ว่าบุรีรัมย์จะพบกับหนองบัวแต่ว่าหนองบัวเนี่ยเขาต้องฝากลวดลายไว้แน่นอนนะครับฝากลวดลายไว้ที่ ช้างอารีนาสเตเดียมแน่นอนนะครับ ก็ติดตามรับชมนะครับความมันจะบังเกิดในวันที่ยี่สิบเจ็ดและวันที่สามสิบนี่แหละฮะตามลำดับนะครับผม ส่วนผลตารางการแข่งขันของอาทิตย์ นี้นะครับเอาไว้ในสไลด์ที่สองนะครับ cover ด้วยดนตรีนะครับอ่าวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลุ้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีก อังกฤษต่อก่อนณขณะนี้แมนยูแอดมินดูคู่แมนยูกับวูฟนะครับเสมอกันอยู่นะครับนาทีที่หกสิบห้าแล้วแหละ อ่าศูนย์ประตูต่อศูนย์อ้าวบุกขึ้นมาอ้อไม่น่าลุ้นแล้ว ก็ส่วนอิสวิกับอาร์เซนอลไม่ต้องไปลุ้นแล้วครับก็เดี๋ยวรถแห่อย่าเพิ่งนะครับรถแห่ลิเวอร์พูลอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสตาร์ทรถ อ่าก็ใครสตาร์ทก็ดับเครื่องไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นตอนสี่ทุ่มครึ่งก่อนอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ